สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แจนจะพาเพื่อนๆมาชมลูกพลับนะคะ อันนี้เป็นลูกพลับที่บ้านนะคะ คือลูกใหญ่มากๆ ดูนะคะ นี่ ใหญ่มากๆ อันนี้เป็นลูกพลับ เอ่อ ชนิดที่ว่ากินแบบนิ่มๆนะคะ ไม่ ไม่ใช่แบบแข็งนะคะ ภาษาอิตาลีเรียกว่ากากิ กากิ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เรา จะเก็บนะคะ ก็ ให้ใบไม้ร่วงหมดแล้วถึงจะเก็บนะคะ โอ้ ใหญ่ อันนี้ใบเขาก็เริ่มทยอยร่วงบ้างแล้วนะคะ ลูกนั้นมีสุกลูกนึง เต็มแล้ว ข้างบน ใบเริ่มร่วงจากข้างบนลงมาแล้วนี่ ลูกนี้ก็เริ่มแดงแล้วเนี่ย นะคะ จะลูกพลับชนิดนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกินเพราะว่ามันเละๆ แต่สำหรับแจนแจนว่ามัน ก็อร่อยดี เนี่ย ถ้ามันสุกนะคะ เขาจะใช้ช้อนตักตรงตรงข้างในเนื้อมันเลย นี่ ถ้ามันสุกแล้วแจนจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะ อีกทีนะคะ ค่ะแจนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของ Madam jan Italy ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Madam jan Italy ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ